สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการ ต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ พวกเราก็อีกเช่นเคยครับผมเช้าๆนะครับกับ บรรยากาศพระอาทิตย์นะครับกำลังขึ้นครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็เวลา โดยประมาณนะครับก็อยู่ที่หกโมงครึ่งนะครับพี่น้องครับ หกโมง พอดีละช่วงนี้นะครับมาแต่เล่นแต่เช้าเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ ก็ขยับมาอีกนิดนึงครับผมไม่ไกลกันนะครับ ไอ้จ่าแหลมผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็ขยับมาอีกนิดนึงนะครับผม
งานครับ
อ่า ก็ เหมือนเดิมเนาะนก
เหมือนเดิมมิด
มาแต่เช้าก็เหมือนเดิมครับพี่น้องครับ
งานมิด
แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ที่มันจะจะลงมาขันจะลงมาเข้ามันมีเปอร์เซ็นต์สูงครับพี่น้องครับอ่า
งาน
แต่ตอนนี้คือมันมันมันเงียบอะเงียบก็ไม่ต่างอะไรกับตอนเก้าโมงสิบโมงหรอกครับพี่น้องครับ
งาน
แต่ว่าเวลามันลงมาก็คือมันมันมีเปอร์เซ็นต์
งานครับงาน
นะครับแต่ถ้าเก้าโมงสิบโมงแล้วทั้งไม่ขันแล้วก็ทั้งไม่ลงมาอีกแหละทีนี้จะไม่รู้ว่าไปไหนต่อไหนนกอะนะครับไป
งาน อาศัย
หลบอยู่พุ่มไหนนะครับ
อาศัยนกอาศัยนกเขาละเอื้อนเอารถ
ครับแล้ว
มันได้จี มันบ่ฮู้จักตัวโซนี่มันบ่ขันให้เฮาได้ยินจักมันอยู่ไส
ใช่ครับ อ่า ทหารยังมีเรดาร์หาเนาะอันนี้เราไม่มีอะไรเลยครับพี่น้องครับ
แม่น บ่บ่มีแต่นกตอนละเอื้อนหาเอารถ
เออนั่นแหละ
นกนกตอนสิเป็นนกแอบ
ครับนั่นแล้วเรานกฝึกมากครับช่วงนี้ผมก็คงไม่ต้องพูดมากว่ามีตัวไหนก็มีตัวเดียวครับสมหมาย
แม่นนกฝึก ครับ
นะครับเจ้าสมหมายช่วงนี้นอกนั้นก็ อ่า
ใส่ขน
นั่นแหละครับจำศีลแล้วพวกนั้น <laughs>
คือกันตัว
เออ นะครับเนาะก็ยังไม่ได้ยินครับเงียบกริบ จะมีน้ำอยู่ตรงนู้นเนาะจะแหลมเนาะ
ครับน้ำเป็นต้น
สระน้ำนะครับเป็นสระน้ำของหมู่บ้าน นะครับเห็นละเล็งแล้ว
ของหมู่บ้านทั้งใต้
ครับผมอ้าวโอเคครับยังไงก็ หาพางพะเนียดก่อนตอนนี้นะครับ จะได้เจอแบบเมื่อวานหรือเปล่าเมื่อวานนี่ถือว่า
โอเค
ใส่โดนจุดนะเมื่อวานนี่ครับโดนจุดกันเลย
แม่นแม่นกับนก พอจุดนั้นมันบ่อน้ำมันไหล
อืม
กับมัน แบบว่ามันนั่นนกมันอยากซุ่มอยู่ท่าน
ครับ
บางนี้ก็ซุ่มเหมือนกันละนกแต่ว่ามันถึงที่เป็นจังไหนเพราะว่ามันห่างกันกับบ่อบ่อน้ำอยู่
อืมครับนี่แหละประเด็นมันนะเราไม่ได้ยินนี่แหละ
แม่น
นะครับ
ว่านเฮาป่าสำนีว่านมันยังมีเสียงเหียกเด้อว่านเฮาไปทางมีเสียงเหียกเอิ้นเสียงอันนั้นอยู่
อืม ครับครับครับ
แต่มื้อนี้บ่มีหยังมีแต่เสียงนกกระจิบ
<laughs> ครับผมเอาโอเคครับเดี๋ยวรอชมรอดูครับพี่น้องครับ
งาน
ครับก็ มีแต่นก บ้านนี่แหละครับพี่น้องครับ ขันโยนใส่กันอยู่นี่นะครับพี่น้องครับ <laughs> วันนี้ถือว่ามา ผิดหมายนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาเก้าโมงกว่าแล้วนะครับ จริงๆเมื่อวานทับหมายเมื่อวานนี้นกมันขันตั้งแต่ สองโมงสิบ สองโมงยี่สิบนะครับ อ่าตอนนี้ก็ โอ้โหเก้าโมงกว่าแล้วครับพี่น้องครับยังไม่มี นกมาสักตัวเลยครับพี่น้องครับเอ้าโอเคครับ รอต่อไปครับ ครับก็นกลงแล้วครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ สี่โมงเกือบห้าโมงเช้าแล้วครับพี่น้องครับมันไม่มีนกครับมาไม่ถูกที่ครับวันนี้ ต้องยอมรับเลยนะครับ เนี่ยครับ นกป่า ไม่ขันสักคำเลยครับพี่น้องครับ มีแต่นกเจ้าสมหมายนะครับขันโยนเล่นอยู่ตรงนี้แหละครับผมเนาะ ก็คงจะเอาลงแล้วครับพี่น้องครับเพราะว่ามันเล่นได้ไม่เยอะครับช่วงนี้นะครับนี่ก็ถือว่าสายแล้วนะครับห้าโมงนี่คือแดดแบบโอ้โหเปรี้ยงแล้วครับ นะก็คงจะ เอาลงนะครับก็เข้าบ้านเหมือนเดิมครับนะ <laughs> มาไม่ถูกที่แล้วก็ไม่ย้ายด้วยนะครับเพราะว่ามาแล้วก็เผื่อมันไปมันมามันผ่านมันมีถ้าไม่มีก็ ก็กลับอย่างเงี้ยนะครับนะถ้ามีเผื่อมันหลงมาเนาะ เหมือนเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานก็ไปถูกจุดพอดีนะแต่วันนี้มาไม่ถูกจุดครับพี่น้องครับ โอเคครับผมขออนุญาตนะครับเอานกลงก่อนแล้วกันนะครับผม นะ เอานกลงเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา ห้าโมงห้าโมงสิบเจ็ดนาทีนะครับผมนะครับผมก็มาจากขนาดอยู่แหล่งน้ำจะแหลม นกมาแต่มันไม่ค่อยขันครับพี่น้องครับ
แม่น
ครับนู่นนะน้ำนะครับดีไม่ลงอาบน้ำเมื่อกี้นี่นะครับ อยู่ในโคกในอะไรนะครับ อ่ะก็เป็นธรรมดาครับมาถูกที่ก็
แม่น
ก็มีสิทธิ์ที่จะได้แต้มนะครับถ้ามาไม่ถูกที่ก็จะเป็นแบบนี้แหละครับพี่น้องครับ
บ่อนี่ว่าท่านได้เห่าอะนก
ฮะ
บ่อนี่นกว่าท่านได้เห่า
อ่าครับ
ก็คือบ่อเข้าไปวัดบ่อไปวัดนี่มีเสียงขันมีอันนี้มีเสียงนกปลาขันพ่อถูเลยพุ่น
อ่า ครับไม่ได้ยินเสียงเลยผมนะครับไม่ได้ยินเสียงนกป่าเลย
มีตัวเดียวตัวเสียงขันมันเขาจะมาแย่แค่ว่าแดงมันแตะไปใส่
นะครับ โอ้ ครับครับ
เจอดีมาทางไหนบุ
ครับเอาไม่เป็นไรครับก็ ถือว่าเรา ไม่แบบไปเรื่อยๆนะครับผมไปเรื่อยๆนะนะครับ
ครับ
ช่วงนี้รู้รู้รู้กันอยู่นะครับว่ามัน
ช่วงนี้
มันแบบว่าต้องโดนจุดจริงๆนะครับถึงจะมีแต้มมีอะไรนะครับ
แม่นแม่น
ไม่เหมือนช่วงที่มันคึกมันคึกนี่อาจจะ
แม่น
ขันอยู่ทั่วไปนะครับพอไป เจอนะครับมันก็จะ ได้เหมือนกันแหละนะครับ
นกก็จะไปทางพุ่นแน่มือนี่ พุ่นมันต้องมาหากินแถวน้ำปังเขาเจียวเขาน้ำปังอะไรดิ
เออใช่ใช่ใช่ครับ
อย่างนี้พอ
ตอนนี้นาปังนี่รู้สึกว่าจะเกี่ยวข้าวกันเยอะแล้วนะครับ
แม่นแม่นครับผมไปเฮ็ดไปกับขี้แถวบ้านของที่เต็น
ครับ
แถวบ้านน้องอ่อนเกี่ยวหลายแล้ว
อืม
เป็นเดินเป็นอะไรหลายแล้ว
ครับข้าวนี่สุกอะไรแล้วใช่ไหมอาจารย์แหลมนะครับ
ครับแม่นแม่นครับเขาสุกหลายแล้ว
พร้อมที่จะ เอาขึ้นรถเรียบร้อยนะครับไปขาย
แม่น
นะครับอ่ะไม่เป็นไรครับเรา เราก็สายป่าภูเราก็อยู่งี้แหละเราไม่มีข้าวนาปังมันเขาเราก็
ครับครับ แม่นแม่น
จัดแบบแล้งๆเลยครับแบบแห้งแล้งนี่แหละไม่ไม่ไม่เป็นไรหรอกนะครับ
แม่น
อ่าพอมันจะได้มันก็ได้ไม่ยากหรอกเหมือนกันแหละนะครับพอมันจะ
แล้วก็ไปตามนี่ แม่น
อ่า ได้เนี่ยโอ้ยมันแป๊บเดียว มันก็มาก็เจอเลยนะครับแต่มันจะไม่ได้คือทั้งวันก็ไม่ได้นะครับนั่นแหละ
แม่นครับ บ่บ่
ครับผมอ่ะโอเคครับยังไงก็ไปเรื่อยๆก่อนช่วงนี้นะครับเล่นไม่ไกลบ้านนะครับพี่น้องครับเอาใกล้ๆนี่แหละนะครับพอได้
ครับครับ
อ่าผ่อนคลายนะครับอ่า
พอแต่ของปากของคอ
ครับก็จะได้ไปพักผ่อนนะครับเพราะมันไม่ไหวครับบ่ายมานี่ไม่ต้องพูดถึงครับ
แม่นแต่ดีก็เริ่มแดดแล้ว
อ่าผมนั่งอยู่เฉยๆน้ำจะจะหมดกระบอกนะครับพี่น้องครับอ่าเอามาขวดนึงนี่จะหมดแล้วนะครับขณะนั่งอยู่เฉยๆนะครับไม่ได้ทำอะไรนะครับมันร้อนเหลือเกินนะครับเอาละครับก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นใจนะให้ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องอีกเช่นเคยเราถ้าได้มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับจานแหลมวันนี้ไปก่อนครับผมจานแหลมสวัสดีครับ
ครับ ครับครับสวัสดีครับ